ประกาศขายที่ดินเปล่า ตอนนี้เป็นที่ดินที่เขากำลังปลูกมันสำปะหลังอยู่ ทำเลดีครับ ด้านหน้าเนี่ย ติดถนนลาดยาง สาย 1311 เส้นเชื่อมต่ออำเภอคีรีมาศไปอำเภอกงไกรราชทะลุนู่นเลยครับอำเภอบางละกำ เนื้อที่เป็นโฉนดครุฑแดง 5 ไร่ 1 งานเศษๆ เขาขายอยู่ที่ ไร่ละ 350,000 บาท ที่แปลงนี้สวยครับ เหมาะสำหรับทำฟาร์ม เหมาะสำหรับปลูกบ้านทำสวนทำไร่ ก็เหมาะสม เจ้าของที่ดินต้องการประกาศขายนะเพราะที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่ เขา มรดกตกทอดก็ต้องการนำเงินไป ชำระหนี้ตามกฎหมายนะครับ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ 0972530444 หรือที่หมายเลข 0970898830 ครับไร่ละ 350,000 บาท ฟรีโอนนะครับ ที่แปลงนี้สวยมากติดถนนลาดยางครับเนี่ยฮะ แผนให้ท่านเห็น เนี่ยถนนลาดยาง มีไฟฟ้า อยู่ บนถนนเรียบร้อยจะทำฟาร์มก็ได้จะ ทำ โรงงานก็ได้หรือ จะซื้อไว้สำหรับปลูกบ้านก็ได้ นี่ฮะรอบๆพื้นที่ เนี่ย ตรงโค้งนู่นก็จะเป็นหมู่บ้านคนนะฮะ บ้านมีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆถามว่าอยู่ใกล้ชุมชนไหมอยู่ใกล้ชุมชน ห่างจากอบต.หนองกระดิ่งนะแค่3 กิโลเมตรเอง ห่างที่ว่าการอำเภอคีรีมาศแค่4 กิโลเมตร เศษๆเกือบ5 กิโลเมตร ห่างจาก สำนักงานที่ดินจังหวัดสุโขทัย31 กิโลเมตรนะครับที่แปลงนี้สวยครับเนี่ย ราคายังต่อรองกันได้นะครับ 350,000 บาทครับ เนี่ยผมเดิน เลาะริม ชายแดน เขตที่ดิน ระหว่างที่ดินประกาศขายก็เป็นไร่มันสำปะหลัง กับที่ดินข้างเคียงนะครับ ที่เขาปลูก ไร่อ้อยไว้เนี่ยฮะขวามือก็จะเป็น ไร่อ้อยที่เขาไม่ขายนะฮะแต่ที่เขาประกาศขายก็คือไร่มันสำปะหลังอยู่ซ้ายมือครับ เนี่ย หน้ากว้าง 40 เมตรนะครับ ด้านลึกเนี่ยยาว 200 เมตร เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 5 ไร่ 1 งาน ขายไร่ละ 350,000 บาทฟรีโอน ราคายังมาคุยกับทางเจ้าของได้ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ 0972530444 หรือที่หมายเลข 0970898830 ครับ ติดต่อเข้ามานะครับ หรือจะนัดหมายมาดูที่ดินแปลงนี้ก็ได้นะครับ ที่ติดถนนนะครับ ถนนลาดยางด้านหน้า ทำเลดีครับ นี่ฮะ พาท่านชมนะครับ รอบแปลงเลยครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ที่สวยราคาไม่แพง ไร่ละ 350,000 บาท เหมาะสำหรับลงทุนทำฟาร์ม ปลูกบ้านที่อยู่อาศัย นี่ฮะ ด้านท้ายที่ก็สามารถ ทำสวนก็ได้ ทำไร่ก็ได้ ทำฟาร์มก็ได้ หรือผู้ที่ทำงานอยู่ต้องการที่ดินวางแผนอนาคต สำหรับ ใช้ชีวิตหลังเกษียณ ที่แปลงนี้ก็สวยนะครับ นะราคาไม่แพง นะราคาพอจับต้องได้นะครับ ไร่ละ 350,000 บาท อยู่ เขตตำบลโตนด อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย นะครับ เนี่ย ด้านหน้าติด ถนนลาดยางนะครับ อย่าลืมนะครับติดตามชมช่องทำมาหากิน Channel by Kittisak Hankla เรามีที่ดีๆมานำเสนอขาย อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆนะครับกดติดตาม ช่องนี้ไปตลอดนะครับ มีที่สวนทุเรียนในภาคตะวันออก ที่ดินแปลงสวยๆราคาไม่แพงก็ ติดต่อสอบถามรายละเอียดกันมาได้สนใจที่ไหนก็ ติดต่อเข้ามา หรือเจ้าของที่ต้องการ จะให้ผมไปทำรีวิวก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0972530444 หรือที่หมายเลข 0970898830 ครับ
ขอบพระคุณแฟนๆที่ติดตามรีวิวขายที่ดินเปล่าขายสวนทุเรียนของผมมาตลอดครับ สวัสดีครับ